ไป เหลือไว้แต่คุณงามความ
สวัสดีครับท่านผู้ชม ถ้าท่านผู้ชมยังจำได้นะครับในวันที่ สิบเก้า กันยายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า นั้น พลเอกสนธิบุญยรัตน์กลินนะครับขณะนั้นท่านเป็นอดีตเอ่อขณะนั้นท่านเป็นผู้บัญชาการทหารบกนะครับท่านได้รัฐประหารรัฐบาลของพลตำรวจ โททักษิณพันตำรวจโททักษิณชินวัตรนะครับ และพลเอกสนธิบุญยรัตน์กลินนั่นเองนะครับท่านก็เป็นประธานคณะมนตรีความมั่นคงแห่งชาติหรือคมชนะครับท่านก็ได้ตั้งปปชคตสนะครับเข้ามาตรวจสอบนะครับคดีทุจริตของพันตำรวจโททักษิณชินวัตรรวมถึงการแต่งตั้งคณะ ตุลาการรัฐธรรมนูญนะครับเพื่อตัดสินคดียุบพรรคไทยรักไทย แต่ที่ผ่านมาครับรัฐสภาได้มีการตั้งคณะกรรมาธิการวิสามัญเกิดขึ้นและเมื่อวันเมื่อวานนี้นะครับเมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า พฤศจิกายนเนี่ยที่ผ่านมาเนี่ยคณะกรรมาธิการวิสามัญชุดนี้นะครับก็ได้พิจารณาร่างนะครับแนวทางการสร้างความปรองดองแห่งชาตินะครับโดยมีพลเอกสนธิบุญยรัตน์กรินเนี่ยนะครับเป็นประธานนะครับ และได้เสนอแนวทางหลักการไว้ สี่ แนวทางนะครับก็คือเรื่องของการตรวจสอบการค้นหาความจริงศึกษารากเหง้าของปัญหามาตรการเยียวยานะครับบุคคลสังคมองค์กรที่ได้รับผลกระทบรวมถึงป้องกันไม่ให้เกิดความขัดแย้งที่จะเกิดขึ้นในอนาคต รายการอาสาประชาชนเรา มุ่งเน้น ประเด็นที่ให้ความสนใจ กับการปรองดองแห่งชาติในวันนี้นะครับ รวมถึงท่าทีของพลเอกสนธิบุญยรัตน์กลินนะครับว่ามีการรับลวงพรางหรือไม่อย่างไรนะครับในท่าทีของคณะกรรมาธิการชุดนี้ วันนี้นะครับแขกผู้ร่วมรายการของเรานะครับ มีด้วยกันสามท่านนะครับโดยท่านแรกนะครับ ท่านเจะอามิงโตะอาหยงนะครับท่านเป็นสสนะครับนราธิวาสพรรคประชาธิปัตย์นะครับรวมถึงท่านยังเป็นรองประธาน กรรมาธิการวิสามัญพิจารณาศึกษาแนวทางการสร้างความปรองดองแห่งชาติเนี่ยนะครับในสภาผู้แทนราษฎรท่านที่สองครับรองศาสตราจารย์ดรประกรณ์ปริยากรนะครับท่านเป็นอดีตสสรนะครับอดีตสมาชิกสภาร่างรัฐธรรมนูญนะครับอดีตคณบดีคณะรัฐประศาสนศาสตร์สถาบันบัณฑิตพัฒนาบริหารศาสตร์หรือนิด้าเนี่ยนะครับและท่านที่สามนะครับท่านอาจารย์สุพนัสเพิ่มพูนวิวัฒน์นะครับท่านเป็นผู้อำนวยการสำนักส่งเสริมการเมืองภาคพลเมืองสถาบันพระปกเกล้าสวัสดีทั้งสามท่านครับ
ครับสวัสดีครับ
วันนี้ประเด็นค่อนข้างที่จะร้อนแรงสักนิดหนึ่งแล้วก็เป็นประเด็นที่ พูดคุยกันมานะครับ อันนี้ต้องถามท่าน เจะอามิงก่อนเลยนะครับในเรื่องของท่าทีของพลเอกสนธิบุญยรัตน์กรินเนี่ยในฐานะที่เป็นเป็นเป็นประธานกันมาวิกันมาธิการวิสามัญชุดนี้
ครับ ครับ
ท่าน เจะอามิงมีความคิดเห็นยังไงครับกับท่าทีของพลเอกสนธิ
เอ่อ ก่อนก่อนที่จะมาถึงท่าทีเนี่ย
ครับ
เราต้องมาย้อนดู ปูพื้นความหลังนิดหนึ่งว่า
ครับ
ครั้งหนึ่งท่านสนธิเนี่ย ได้เคยปฏิวัติ คุณทักษิณ
ครับ
ในสมัยสมัยนั้นโดยมีข้อกล่าวหาอยู่สี่ ห้าข้อ
ครับ
ข้อหนึ่งก็คือการทุจริต และมีผลประโยชน์ทับซ้อน นะครับ ข้อที่สองก็คือมีการใช้อำนาจโดยมิชอบ
ครับ
นะครับ แล้วก็มีการละเมิดข้อที่สามมีการละเมิดเรื่องคุณธรรมผู้นำเรื่องคุณธรรมและจริยธรรมของผู้นำประเทศ มีการใช้อำนาจโดยมิชอบ
ครับ
และก็แม้กระทั่งมีการพาดพิงถึงสถาบัน อันสูงสุดนะครับ
ครับ
เอ่อเป็นข้อกล่าวหาในขณะนั้นนี่ถามว่า มันก็เป็นเรื่องที่แปลกใจนะครับ ว่าในสมัยนั้นเนี่ย ท่านปฏิวัติถามว่าพวกเราซึ่งเป็นนักการเมืองเนี่ยในระบบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นพระประมุขเนี่ยนะครับ การปฏิวัติเนี่ยเราไม่เห็นด้วยอยู่แล้ว
ครับ
แต่ว่าวันที่ท่านปฏิวัติวันนั้นเนี่ย จำได้คงพี่น้องประชาชนถ้าตามข่าวดูน่าน่าจะตามได้ก็คือมีการให้ดอกไม้ นั่นหมายถึงว่าประชาชนในขณะนั้นเนี่ยพึงพอใจในการปฏิวัติของพลเอกสนธิในขณะนั้น ว่า ในมันมีการมีข้อกล่าวหาอย่างแรงในขณะนั้นคือรัฐบาลในสมัยนั้นมี ผลประโยชน์ทับซ้อน
ครับ
จนเป็นที่มาของการปฏิวัติ
ครับ
ทุกคนเห็นด้วยนะเห็นทุกคนความหมายทุกคนตรงนี้ก็คือพี่น้องประชาชน มามาวันนี้เนี่ยคนที่เคย ไปทำรัฐประหารปฏิวัติในขณะนั้นเนี่ย มาเสนอกฎหมายปรองดองในสภาผู้แทนราษฎร
ครับ
วันหนึ่งคุณปฏิวัติวันนี้คุณก็เสนอปรองดอง
ครับ
นะครับ ความหมายก่อนที่จะมาถึงความปรองดองวันนี้เนี่ย มันมี พรรคการเมืองบางพรรคเนี่ยนะครับจับจุดปัญหาที่เกิดขึ้นไม่พอใจกับการปฏิวัติในขณะนั้นเนี่ยนำไปสู่ในการสร้างเงื่อนไขโดย อ้างกรอบความคิดไม่ได้รับความเป็นธรรมอ้างถึงประชาธิปไตย แม้กระทั่งในสภาผู้แทนราษฎรเองท่านสนธิเองก็ถูก ในในตอนที่ไม่ได้เสนอเสนอกฎหมาย ปรองดองนี่นะครับ
ครับ
ก็ถูกวิพากษ์วิจารณ์จาก สสในสัดส่วนของรัฐบาลด้วยกันเอง ก็อย่างแรงในสภา พวกเราก็ตกใจเอ๊ะบอกว่าวันนี้ท่านสนธิมาเสนอปรองดองในสภาถามว่า ความปรองดองนี่มันดีไหมดีนะครับความปรองดองแต่ว่าความหมายของความปรองดองนี่ต้องไม่ปรองดองเพื่อคนใดคนหนึ่งหรือเพื่อคนคนเดียว
ครับ
นะครับ ความปรองดองถ้าเกิดมีความแตกแยกในสังคมนี่นำไปสู่ในการในบนโต๊ะนี่เพื่อหาแนวทาง ถามว่าดีไหมดีได้ไหมได้ แต่ว่าถ้าทำแล้วนี่เพื่อคนคนเดียวนี่ผมว่าสังคมรับไม่ได้นะครับ แล้วพวกพวกพวกผมเองนี่รับไม่ได้แน่ นะทีนี้พอเวลาย้อนกลับไปดูถ้าตามตามกันให้ดีนะครับ ก่อนที่จะมีการนำเสนอ ตั้งกรรมาธิการวิสามัญปรองดองนี้ขึ้นมาเนี่ยนะครับ ในช่วงที่ระยะทางใกล้ๆกันเนี่ยนะครับมันจะมีการออกกฎ ร่างพระราชกำหนด
กำหนดครับ
อภัยโทษ
ครับ
เสนอโดยคณะรัฐมนตรี
ครับ
นะครับมีการประชุมประเภทลับๆล่อๆนะฮะ ลับๆล่อๆก็คือว่าไม่เปิดเผยอะไรเลยและก็ในวันที่ประชุมครม.ในวันนั้นเนี่ยนายกรัฐมนตรีเองก็ไม่ได้ไม่นั่งไม่ได้นั่งเป็นประธานคณะกรรมการไม่ได้นั่งเป็นประธาน
ที่ประชุม
ที่ประชุม
ครับ
อ้างว่าไปดูน้ำท่วมที่สิงห์บุรีแล้วกลับไม่ได้
ครับ ครับ
เรดาร์อะไรเครื่องบินเฮลิคอปเตอร์ไม่มี
เฮลิคอปเตอร์ครับครับ
อันนี้ทำให้กองทัพเขาเสียหายนะ
อืม
เท่าที่ผมเคยเป็นประธานคณะกรรมาธิการความมั่นคงเนี่ยเวลาไปนั่งลำไหนก็จะมีเรดาร์อยู่ตลอด แต่ไม่รู้
แต่อย่างน้อยมันก็ต้องมีลำสำรอง
ลำสำรองเอาเอาอย่างนี้ดีกว่า
ครับ
เฮลิคอปเตอร์ทุกเฮลิคอปเตอร์มันมันบิน มีเรดาร์ทั้งหมดไม่ว่ารุ่นเก่ารุ่นใหม่
ครับ
เท่าที่ผมมีประสบการณ์นะ
ครับ
อันนี้มันก็เป็นเรื่องแปลกว่ามันความสอดคล้องในการเสนอกฎหมายอภัยโทษแล้วนายกไม่ไปนั่ง เป็นประธานเพราะกลัวจะถูกข้อกล่าวหาในกฎหมายอภัยโทษในร่างพระราชกำหนดอภัยโทษนี่กลัวข้อกล่าวหาว่าไปช่วยพวกตัวเองใช่ไหมพี่ชายตัวเองใช่ไหม
พี่ชาย ครับอืม
เลยเลยก็ทำทางเทคนิค
ครับ
นะเป็นเรื่องอย่างนี้สังคมเขาเขามองออกนะ
อืม
วันวันนี้สังคมเขามองออกว่ากระบวนการอะไรทุกอย่างเนี่ยมันมีอะไรที่ ผิดเพี้ยนไปพอสมควร
ครับ
นะ
ทีนี้ต้องเรียนถามทางท่านรองศาสตราจารย์ดรประกรณ์นิดหนึ่งในฐานะมุมมองของนักวิชาการมองท่าทีของพลเอกสนธิยังไงครับตอนนี้
ผมก็เข้าใจว่าท่านคงหาทางออกในการที่จะ เปลี่ยนแปลงรูปแบบของการอยู่ร่วมกันในในเวลานี้
ครับ
ถ้าเรามองกันในจุดที่ ท่านทำเนี่ยนะครับ ถ้าถามว่าไม่ทำก็อาจจะ ก็ถูกมองว่าบทบาทในสภา
ครับ
ก็คงจะไม่มี เพราะความจริงเข้าไป รู้สึกว่าพรรคของท่านจะมีที่นั่งอยู่สองที่นั่งใช่ไหมครับ
ครับ
บทบาทในสภาทางด้านต่างๆดูจะไม่ค่อยมีเท่าไหร่แต่พอเสนอจุดนี้ขึ้นมาปั๊บเนี่ยแล้วก็ได้รับการแต่งตั้ง เป็นประธานกรรมาธิการด้วยเนี่ยนะครับมันก็เลยทำให้ ความสนใจกลับมาอยู่ที่ตัวท่านพลเอกสนธิอีกครั้งหนึ่ง
แต่การ
ในเรื่องนี้
กลับมาความสนใจเนี่ยมันกลับเหมือนกับมันพลิกหน้ามือเป็นหลังมือ
อันนั้นก็เป็นเป็นเรื่องที่มันเกิดขึ้นได้นะครับเพราะว่าเราก็เคยถามกันว่าไอ้ตอนที่พลเอกสนธิปฏิวัติมันมีเหตุอะไรที่ปฏิวัตินะครับ
ครับ ครับ
แล้วก็เหตุก็อย่างที่เจ๊มิงพูดนะฮะว่า
ครับ
เป็นเหตุที่ชัดเจนในจุดนั้น แต่พอมาถึงจุดนี้เนี่ยเราเราจะพบว่า ถ้าเราไม่คลี่คลายในเรื่องนี้ไปสู่เรื่องของการ การที่จะหาลู่ทางที่จะให้ความขัดแย้งที่มันจีรังอยู่พอสมควรเนี่ย
ครับ
มันลงตัวมันควรจะทำอย่างไร นะครับเพราะฉะนั้นตรงจุดนี้ผมก็มองว่าในเจตนาเชิงบวกก็คงจะมีอยู่แต่ถ้าถามว่าไอ้ปรองดองเนี่ยมันคืออะไร
อืมครับ
อันนี้เป็นประเด็นที่ผมมองว่าความจริงถ้าไปดูในศัพท์บัญญัติคำนี้ไม่มีนะ ถ้าเรามีว่าคำว่ารอมชอมอันนี้อันนี้อาจจะเป็นคำที่
ครับ ใกล้เคียง
ดูจะเป็นคำที่ใกล้เคียงเท่านั้นเองแต่ว่าแต่วันนี้สังคมยอมรับว่าการปรองดองมันก็คงไปหาจุดของความยุติธรรมในสังคม
ครับ
แต่ความยุติธรรมในสังคมไม่ใช่เป็นกรณีแค่เรื่องที่พูดกันอยู่แค่นี้เท่านั้น
ครับ
เพราะมันมีประเด็นมากมายก่อนที่จะมีปัญหาในวันที่สิบเก้ากันยายนปีสองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า
อืม ครับ
นะครับมีปัญหามากกว่านั้นนะแต่ของการที่ฝ่ายรัฐหรือฝ่ายที่ต่อต้านรัฐ ฝ่ายที่ดำเนินการโดยรัฐในขณะนั้นเนี่ยได้ ทำให้เกิดเหตุหลายๆเหตุที่สะท้อนให้เห็นว่า รัฐได้กระทำความผิดพลาดมากกว่าที่พลเอกสนธิได้พูดถึง
ครับ
นะครับแต่ว่าพอเราย้อนกลับมาเรื่องการที่จะรอมชอมกันข่าวนี้เนี่ยดูเหมือนที่เป็นประเด็นเดียวก็คือรอมชอมระหว่าง กลุ่มเสื้อแดง กับกลุ่มที่ไม่เห็นด้วยการกระทำของเสื้อแดง
ครับ
นะครับซึ่งถ้าถ้ามันเป็นทำนองนั้นผมคิดว่ามันก็ไม่ได้ผลอะไรนะครับ
อืม
มันก็เป็นเหมือนกับการที่จะรอมชอมกันในสภาซะมากกว่าเพื่อจะทำให้จุดยืนของพลเอกสนธิสามารถจะยืนอยู่ได้
ครับ ครับ
ในสภาแห่งนั้น
ครับ
และในขณะเดียวกันก็คงจะได้ประโยชน์ของอีกฝ่ายหนึ่งที่เป็นฝ่ายของกลุ่มพรรคเพื่อไทยนะครับที่จะได้ประโยชน์ที่เหมือนกับที่เจ๊มิงได้พูดไปถึงก็คือว่าเอาคุณทักษิณกลับบ้านได้หรือไม่เท่านั้นเอง
ครับ ครับผมอาจารย์สุพนัสเห็นด้วยไหมครับ
นะครับ
คือเวลาเราพูดถึงคำว่าปรองดองนะผมก็พยายามคิดอยู่เอ๊ะปรองดองคำถามแรกก็คือปรองดองอะไร
ครับ อืม
แล้วปรองดองได้จริงไหม ผมได้รับคำตอบหรือว่าคำที่คนอยู่ข้างๆเนี่ยมักจะพูดอยู่เสมอเลยมันจะทำได้หรือใช่ไหมครับ
ครับ
ผมก็เลยลองนึกถึงว่า จุดแรกเนี่ยถ้าจะปรองดองจริงๆเนี่ยเราเราต้องทำอย่างไร ผมก็ไปนึกถึงคำต่างๆเนี่ยปรองดองผลประโยชน์เหรอปรองดองอำนาจไหม ปรองดองในเรื่องของความเป็นจริงไหมเรื่องความยุติธรรมเรื่องศักดิ์ศรีหน้าตาไหมมันมีอยู่ในนั้นเยอะเลยครับ
ครับ ครับ
ถามว่าแล้วเอาเรื่องอะไรล่ะ
อืม
อันนั้นก็เป็นประเด็นที่ฝากคิดเดี๋ยวเราก็คงต้องคุยกันแต่สิ่งที่ผมอยากจะเอ่อจะคุยตั้งแต่ตอนแรกเนี่ยปรองดองหรือไม่ปรองดองเนี่ยมันอยู่ตรงนี้ก่อนนะ
ครับ อืม
ใจอะ ใจของคนที่จะมาปรองดองนี่แหละ
ครับ
หนึ่งใจดีป่ะฮะ ใจดีคิดดีไหม
อืม
การที่จะใจดีได้เนี่ยก็ต้องเปิดใจครับ วันนี้เราเปิดใจกันยังครับ จะเปิดใจได้มันก็ต้องฟังกันเยอะๆหรือเปล่า อย่างเงี้ยอย่างที่เรามาคุยกันฟังกันเยอะๆมีข้อมูลไหม
ครับ
ค้นหาความจริงไหมถ้าเราเปิดใจได้ใช่ไหมครับเราก็จะเข้าใจคนอื่นเราเข้าใจคนอื่นเราก็สบายใจเมื่อเราสบายใจแล้วก็จริงใจแล้วเราก็ไว้วางใจกันเนี่ยมันก็จะเป็นลูกโซ่ไปนั้นประเด็นแรกที่ที่อยากจะ
อืม
เน้นก็คือว่าถ้าเราจะปรองดองกันจริงๆเนี่ยตกลงใจเราพร้อมหรือเปล่า
ครับ
หรือเรายังมีตัวตนของเราอยู่นะครับ คำถามก็คือว่าต่อมาคือปรองดองอะไรอะ เรื่องอะไรใช่ไหมครับไม่มีใครรู้ครับ คนที่จะรู้ได้ก็คือคู่กรณี ก็ต้องมาคิดต่อครับว่าคู่กรณีมีใครบ้าง
ครับ
ที่ท่านสสบอกว่า ไม่ใช่เพื่อใครคนใดคนหนึ่งนะฮะอันนี้ผมเห็นด้วยเลยปรองดองจะต้องเป็นของภาพรวมทั้งหมด
ทุกฝ่ายที่เกี่ยวข้อง
ทุกฝ่ายครับก็คือใครที่มีส่วนได้ส่วนเสียเนี่ยที่เราเรียกว่า
ครับ
stakeholder เนี่ย
อืม
เราต้องมาวิเคราะห์กันว่ามีใครบ้าง มีตั้งแต่ผู้มีส่วนได้ส่วนเสียโดยตรงอ่ะ ต้องช่วยกันคิดที่มีใครบ้างอ่ะ ที่แบบเรียกว่าเอาจ่าๆมีใครบ้าง โดยอ้อมมีไหมที่ได้รับผลกระทบไปอีกมีไหมครับเอาสิ่งเหล่านั้นนะครับมามาดูว่ามีใครบ้าง แล้วทำไงฮะ ก็ต้องมาดูว่าคนเหล่านั้นเนี่ยเขาต้องการอะไรครับ ซึ่งมันมันมันก็จะมีกระบวนการของมันอยู่ว่า เอ่อเมื่อเขาต้องการอะไรเนี่ยก็ต้องไปค้นหาความจริงให้ได้ ซึ่งก็ผมเห็นด้วยนะฮะจากที่ท่านอาจารย์สมปรินได้เอ่ยไว้ว่าข้อเสนอ
ครับ
นะครับมีสี่ข้อด้วยกันนะเนี่ย
ครับ
สิ่งแรกก็คือเรื่องของการค้นหาความจริง แนวคิดก็คือว่าถ้าเราจะปรองดองได้เนี่ยหนึ่งต้อง ทำความจริงให้ปรากฏก่อน เรื่องของ truth ครับ truth ความจริงทุกเรื่องเนี่ยไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ อ่ะเราถกเถียงกันเรื่องของคลิปเสียงเรื่องของการฆ่ากันการยิงกันเรื่องอะไรต่างๆเนี่ย เราต้องทำความจริงให้ปรากฏเพราะขณะนี้สังคมเราใช้แต่ความรู้สึก
ครับ
เอาความรู้สึกออกมาหรือเอาความชอบใจไม่ไม่ชอบใจออกมาครับนั้นสิ่งแรกที่ต้องทำคือทำความจริงให้ปรากฏออกมา ประเด็นที่สองก็คือว่า ถ้าเราจะทำความจริงให้ปรากฏนั้นเนี่ยมันมีอีกคำหนึ่งก็คือคำว่า justice ก็คือความยุติธรรม สร้างความยุติธรรมให้เกิดขึ้นครับซึ่งก็ต่อเนื่องกับท่านสสหรือท่านอาจารย์ประกรณ์ได้พูดไว้ว่า เอ่อมันเกิดจากความไม่เสมอภาคกันไหมเกิดจากความไม่ยุติธรรมที่เกิดขึ้นไหม
อืม สองมาตรฐานสองรูปแบบนะครับอืม
นี่แหละครับนี่คือสิ่งที่จะต้องทำให้เกิดขึ้น
ครับ
ทั้งหมดนี้มันมีสี่คำผมพูดไปแล้วสองคำนะฮะ
ครับ
คำที่สามก็คือว่า จะต้องหากระบวนการที่เรียกว่า peace คือสันติวิธีเนี่ยจะปรองดองเนี่ยปรองดอง จะต้องคุยกันครับ
ครับ
ไม่ใช่แค่ออกกฎหมายออกมา ออกกฎหมายออกมาอย่างที่เราเห็นครับที่ผ่านมา ได้ไหมฮะ
อืม
เราก็ไม่เคยเคารพกฎหมายกันเลยยิ่งออกยิ่งละเมิดครับ
อืม
มันก็ต้องใช้กระบวนการพูดคุยกันโดยสันติวิธีเนี่ยก็จะต้องใช้คนกลางคนทะเลาะกันเนี่ยบอกดีกันเถอะดีกันเถอะเขาไม่มาดีกันแล้วครับ
โดยใช้วิธีการทูตด้วยไหมหรือว่าวิธีการเจรจาไกล่เกลี่ย
คือต้องเป็นการคุยกัน
อืม
แล้วก็ใช้การเจรจาไกล่เกลี่ยแต่การเจรจาไกล่เกลี่ยในที่นี้ต้องมีคนกลางครับ
อืม อืม
ต้องมีคนกลางซึ่งก็ต้องไปคุยกันอีกว่าคนกลางเนี่ยจะเป็นใคร
ครับ
บทบาทหน้าที่จะเป็นอย่างไรซึ่งไม่ใช่เป็นคนที่จะมาตัดสินชี้ขาด
ต้องเป็นที่ยอมรับของทั้งสองฝ่ายทุกฝ่าย ด้วย
ครับเป็นที่ยอมรับเป็นคนเพียงแค่มากำกับกระบวนการแค่นั้นเอง
อืม ครับ
เหมือนอาจารย์สมปฤตอย่างเงี้ยก็แค่แค่เป็นคนกลางสมมติผมผมทะเลาะกับอย่างนี้อยู่ใช่ไหมฮะ
ครับ ครับ
อาจารย์ก็เพียงแค่มาจัดกระบวนการให้ผมได้คุยกันเอ๊ะตกลงเป็นอะไรกันอะไรต่างๆเนี่ยสร้างบรรยากาศให้มันเกิดขึ้น
ครับ ครับ
คำแรกคือ truth ใช่ไหมฮะค้นหาความจริงต้องมีความยุติธรรมให้เกิดขึ้นต้องมีสันติวิธี
ครับ ครับ ครับ
และสิ่งสุดท้ายคือ mercy ครับ
อืม
mercy ก็คือความเมตตากรุณา ต้องมีความรักต่อกันครับถ้าเราจะปรองดองกันเนี่ย
อืม
ถ้าเราไม่มีความรักไม่มีความเมตตากรุณาต่อกันครับ ไม่มีทางให้เกิดขึ้นครับมันสี่ข้อเนี่ยเป็นหัวใจสำคัญแต่ว่าสี่ข้อเนี่ยมันเป็นกว้างๆมันมีรายละเอียดอยู่ในนั้นครับเพราะในภาพรวมเนี่ยถ้าเราจะปรองดองเนี่ยต้องเน้นหลักสิ่งเหล่านี้ครับ
ครับ เมื่อกี้ท่านอาจารย์สุพนัทพูดถึงเรื่องของการเปิดใจ
ครับ
ในฐานะที่ท่านสสเจะอามิงเนี่ยเป็นรอง
ครับ
ประธานเนี่ยนะครับ ในชุดเนี้ย เปิดใจกันหรือยังฮะในกรรมการ กรรมาธิการชุดเนี้ย
อืมก็
มีการพูดคุยในถกประเด็นถึงมองเป้าหมายของผลประโยชน์ ส่วนรวมเป็นหลักหรือเปล่าหรือยัง
ใน ในแง่ของการประชุมกรรมาธิการเนี่ย
ครับ
พวกเราก็พูดว่า เวลาจะมาพูดเรื่องปรองดองเนี่ย
ครับ
ทุกฝ่ายเนี่ยเวลามานั่งอยู่มองโต๊ะอย่างที่อาจารย์พูดใช่ บนบนกรรมาธิการเนี่ยมันจะมีความหลากหลาย ของกลุ่มความคิด
ครับ
นะ เคยพูดบอกว่าวันนี้เนี่ยถ้าจะให้เกิดความปรองดองจริงต้องละทุกอย่าง
ครับ
หมายถึงว่าเวลามันนั่งอยู่บนโต๊ะเลยต้องไม่มีต้องไม่มีซ้ายไม่มีขวามีความเป็นกลางก็มีความปรองดอง
ครับ
วันวันนี้ที่ที่ที่ผมแปลกใจเนี่ยแปลกใจว่าการจุดประเด็นใช้ตั้งกรรมาธิการปรองดองขึ้นมาเนี่ย มันเหมือนกับ จุดไฟกลางน้ำนะ งวดนี้นะ ในขณะที่พี่น้องประชาชนนี่เกิดความเดือดร้อนน้ำท่วม
ครับ อืม
ต้องไปแก้ไขปัญหาอะไรเยอะแยะทั้งหมดทั้งสสทั้งรัฐทั้งรัฐบาลทั้งสส แต่ว่าประเด็นเหล่านี้มันจุดประเด็นขึ้นมาได้ยังไงเราก็แปลกใจ นะ ความความ ความความตรงนี้ครับบอกว่ามันมันเป็นเรื่องที่ มีธงอะไรมาป่ะ
อืม
นะ มันมีธงมามาเพื่อปรองดองเพื่อใครคนใดคนหนึ่งหรือไม่ ถ้าเพื่อใครคนใดคนหนึ่งมันไม่ใช่การปรองดองวันนี้เวลามาพูดในกรรมาธิการก็คือ ต้อง รัฐนะครับ
ครับ
รัฐะนะครับ ไม่ใช่ไม่ใช่ในกในขอซึ่งมี ปฏิกิริยาแล้วก็ไม่เข้าใจกันแล้วมาเอาคนกลางมาคุยกันอันนี้เป็นเรื่องของรัฐะเป็นเรื่องของกฎหมาย
อืม
นะวันนี้ถามว่าปรองดองอะไร อย่างอาจารย์พูดปรองดองกับใคร นะดังนั้นธงที่มาวันนี้นี่ที่ท่านสนธิมานี่ธงของท่านก็คือ ปรองดองเสื้อแดงใช่ไหม
มีวาระซ่อนเร้นหรือเปล่า
ฮะที่ผมผมเพียงคิดอย่างนี้ครับ
อืม ครับครับครับ
แต่ว่าจะจริงหรือไม่จริงผมไม่รู้
อืม
ผมคิดว่าวันนี้คุณจะปรองดองเรื่องเสื้อแดงใช่ไหมแต่ว่าพอเวลาไปพูดถึงเสื้อปรองดองกับเสื้อแดงขึ้นมาเนี่ย ถามสิ่งหนึ่งที่ต้องต้องคิดให้หนักนะ
ครับ
ช่วงที่เกิดเหตุ ในกรุงเทพมหานครเกิดความรุนแรงมีการเผาบ้านเผาเมืองในขณะนั้นเนี่ยนะฮะ
ครับ
มีคนระดับแกนนำ สั่งการนำไปสู่ในการเผาบ้านเผาเมืองมีพยานหลักฐานแล้วก็ถูกดำเนินคดีตามปวิอาญาเนี่ย
อืม ครับ
เรื่องเหล่านี้ต้องไม่ต้องไปไม่ไปกระทบเขานะครับ
ครับ
แต่ว่าในกระบวนการถ้าว่าเสื้อแดงที่เป็นลูกเสื้อแดงหลานเสื้อแดงที่มาด้วยการไปเชิญชวนมาแต่ก่อนเนี่ยนะครับ
ครับ
ไอ้คนเหล่านี้เราก็สามารถที่จะออกออกอะไรก็ได้เป็นเรื่องให้เขาพ้นโทษไปเพราะว่าเขาไม่มีปวิอาญา
ครับ
วันนี้ปัญหาที่มันเกิดทำไมต้องมาความปรองดองถามว่าวันนี้ถ้าทุกคนเคารพกฎหมายตั้งแต่แรกเนี่ยนะครับ มันไม่ต้องไปนั่งปรองดองนะครับ ปรองดองไม่มีอะไรเลยไม่มีความหมายอะไรเลยถ้าถ้าคนนี่เคารพกฎหมาย วันนี้เวลาไปออกกฎหมายไปออกความปรองดองออกออกกฎอาจจะไปออกกฎหมายอะไรก็แล้วแต่นะฮะ ถ้าไปออกถามว่าคนมันไม่เคารพกฎหมายมันก็เกิดปัญหาอีกแล้วคุณไปก็ไปหาความปรองดองอีกเหรอ
ครับ
วันนี้ถามว่าความปรองดองเวลาพูดถึงวันนี้พูดถึงปรองดองในกรณีของกรุงเทพเกิดเหตุการณ์ในกรุงเทพมหานครถามว่าในกรณีเกิดเหตุการณ์ในจังหวัดชายแดนภาคใต้ในกรณีตากใบล่ะ
อืม ครับ อืม
ในกรณีกรอบความคิดของคนที่เกิดความแตกต่างทางความคิด ประชาชนบางกลุ่มกลุ่มเล็กๆก็จริงในจังหวัดชายแดนภาคใต้มีกรอบความคิดที่ไม่เห็นด้วยกับภาครัฐ
ครับ
ในในจังหวัดชายแดนภาคใต้ทำไมไม่นำขึ้นมาสู่ความปรองดองด้วยล่ะ
ก็มองเป็นสองกรณีหรือเปล่า
เอ่อ มันสองกรณีแต่มันยังไม่มีการหยิบยกประเด็นเหล่านี้ขึ้นมานะครับ
ครับ
อย่างนี้นะครับผมบอกว่าถ้าเกิดความปรองดองต้องเป็นมองว่าทุกเรื่องเนี่ยที่มีปัญหาอยู่ในสังคมนี้นำไปสู่ความปรองดองให้เป็นเรื่องเดียวกัน
อืม
จะไปปรองดองเฉพาะอย่างใดอย่างหนึ่งไม่ได้เพราะว่าประเด็นของจังหวัดชายแดนภาคใต้ก็เป็นประเด็นวาระแห่งชาติผมถือเป็นวาระแห่งชาติเลย
อืม
เป็นปัญหามันยาวนาน การส่งสัญญาณจากเป็นเป็นเป็นเรื่องดีโดยซ้ำไปถ้าเป็นการส่งสัญญาณจากฝ่ายนิติบัญญัติ
ครับ
ซึ่งแต่เดิมเป็นเป็นฝ่ายแต่รัฐบาลอย่างเดียวนี่คือฝ่ายนิติบัญญัติ
อืม ครับ
มาขัดเกลากัน นะให้เป็นเรื่องเดียวกันได้ไหม
อืม
นะฮะไปศึกษากันมาจะว่ายังไง นะฮะไอ้นี่ทำไมไม่คิดกันทำไมไปคิดในกรอบของเสื้อแดงปรองดองเสื้อแดงอย่างเดียวใช่ไหมฮะไอ้นี่มันก็ไม่เกิดความเป็นธรรมในสังคมเนี่ยครับ
ครับ
ไอ้อย่างนี้เขาเรียกว่าสองมาตรฐานไหม
อืม
มาตรฐานเดิมทีบอกว่าสมัยรัฐบาลก่อนในสองมาตรฐานวันนี้คุณกำลังเป็นสองมาตรฐานสามมาตรฐานด้วยซ้ำไป
ครับ อาจารย์ประกรณ์มองไงครับ เรื่องของการตั้งคณะกรรมาธิการชุดนี้ขึ้นมาแล้วจะสร้างความปรองดองสมานแห่งชาติ สมานฉันท์แห่งชาติมันจะเกิดขึ้นได้จริงไหมครับ
ความจริงมองในแง่บวกก่อนแล้วกันนะครับว่าการพูดกันเนี่ยมันเป็นเรื่องดี
ครับ ครับ
นะครับแต่ว่าจะดีถึงจุดที่เราต้องการหรือไม่นั้นเนี่ย มันก็คงจะต้องติดตามเรื่องกันต่อไป
ครับ
เพราะว่าถ้าไม่มีการพูดเรื่องนี้ผมยอมรับว่า เหตุการณ์ที่มันเป็นความกังขา
ครับ
ของทุกฝ่ายและขณะเดียวกันเนี่ยมันเป็นจุดเปราะบาง
ครับ
ที่เราไม่สามารถจะแก้ไขได้เลยถ้าไม่มีการเจรจาพาทีระหว่างกัน แต่ว่าใครจะมีเบื้องหลังอย่างไรนั้นผมไม่สามารถจะพูดได้ในที่นี้แต่ว่าถ้าเราพูดกันถึงว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องใหม่หรือเปล่าเนี่ยผมถามว่าเรื่องไม่ไม่ใช่เรื่องใหม่เลย
ครับอืม
เหตุการณ์ในช่วงหลายครั้งหลายคราวที่เรามีเหตุการณ์เกี่ยวกับความขัดแย้งเหล่านี้มีการเจรจาด้วยคณะกรรมการชุดต่างๆแต่ข้อยุติที่ได้จากคณะกรรมการเหล่านั้นเนี่ยจำได้ไหมเรื่องความสมานฉันท์ในสมัยท่านอนันต์เอง
ครับ อืม ครับ
หรือข้อเสนอของคณะกรรมการที่อาจารย์คณิต
อันนี้ใช่ครับ
เป็นผู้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 ที่เป็นประธานเนี่ยก็ยังไม่ได้นำไปสู่การดำเนินการแต่ทีนี้ถ้าถ้าจะเอาแค่เพียงว่าการเจรจาในคณะกรรมาธิการชุดนี้เป็นข้อยุติเนี่ยผมคิดว่ามันก็ไม่ใช่
ครับ ครับ
นะครับเพราะว่าถ้าเรามองว่าเหตุแห่งความอยุติธรรมเนี่ย
ครับ
มันอยู่ตรงไหน
ครับ
นะครับแล้ววิธีการในการแก้ไขปัญหาแก้ไขสาเหตุเหล่านั้นเนี่ย
ครับ
มันไม่ได้มาอยู่ที่จุดของเหตุการณ์หลังวันหลังการปฏิวัติรัฐประหารเมื่อ สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า อย่างเดียว
ครับ
แต่มันเป็นเหตุโดยรวมตั้งเยอะแยะนะครับแต่นี้ถ้าเราจำกัดเฉพาะการปรองดองซึ่งผมไม่ค่อยชอบคำนี้นะครับพูดตรงๆนะคือการรอมชอมทางการเมืองเนี่ย
ครับ อืม ครับ
ผมใช้คำนี้แล้วกันเอ่อถ้าเราคิดในวิธีการทางศาลในกรณีที่มีคดีสู่ศาลและศาลต้องการไกล่เกลี่ยเนี่ยศาลเป็นตัวกลาง
ครับ
นะครับแต่ผู้คู่กรณีจะเป็นตัวกลางไม่ได้
อืม
นะครับคุณเพราะฉะนั้นถ้ามองในแง่นี้เนี่ยคู่กรณีพลเอกสนธิก็เป็นคู่กรณี
ครับ
นะครับ
อืม
กรณีของคู่กรณีพลเอกสนธิก็คือคือพันตำรวจโททักษิณชินวัตรพูดกันตรงๆเพราะว่าคนที่อยู่บนเวทีเสื้อแดงไม่สามารถจะเป็นตัวแทนของคุณพันตำรวจโททักษิณได้
ครับ ครับ อืม ครับ
แต่นี้ถ้าถ้าเอาเฉพาะแค่นั้นเนี่ยเรื่องมันก็ไม่จบนะครับเพราะว่ากรณีผมเองอาจจะมองข้ามเรื่องนี้ไปด้วยซ้ำ
อืม ครับ
เรื่องความอยุติธรรมหลากหลายที่มันเกิดขึ้นในทางการเมืองอย่างกรณีที่เจ๊มิงพูดถึงเรื่องปัญหา
ชายแดนภาคใต้
ชายแดนภาคใต้
ครับ
ปัญหาเรื่องเอ่อการทุจริตคอร์รัปชันของข้าราชการหรือนักการเมือง
ครับ อืม
สิ่งเหล่านี้เห็นชัดๆเลย
ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นสิ่งที่มันไม่สามารถจะรอมชอมได้คือมันทำไม่ได้คือหนึ่งถ้าเป็นข้อเรื่องทุจริตคอร์รัปชัน
ครับ
มันจะมาเจรจาปรองดองกันไม่ได้
อืม
อันที่สองก็คือเรื่องการกระทำความผิดกฎหมายชัดเจน
ครับ
มันปรองดองไม่ได้
ครับ
คือคือถ้าเราบอกว่าเรื่องเหล่านี้ปรองดองได้หมดเนี่ย
อืม
ท้ายสุดเราก็ต้องยกเลิกกฎเกณฑ์ของรัฐทั้งหมด
อืม
ยกเลิกความเป็นรัฐไทยทั้งหมดและย้อนกลับระบบนี้รัฐสูญเสียไปทั้งหมดนะครับเพราะฉะนั้นถ้าเรามองในแง่นี้มันก็ต้องย้อนกลับไปตั้งแต่เริ่มต้น
นิติรัฐก็จะสูญเสียไปหมดเลย ครับอืม
ตั้งแต่เริ่มเริ่มต้นของของต้นตอของปัญหาจริงๆว่าการเมืองในยุคหลังเนี่ยพรรคการเมืองและนักการเมืองเนี่ยถูกตรวจสอบยากมากโดยสาธารณชน
ครับ ครับ ครับ
และทำอะไรก็แล้วแต่เนี่ยนะครับเป็นเรื่องที่จะทำได้หมดพอเข้าไปอยู่เป็นใหญ่ในสภาแล้วไม่มีใครที่จะไปทำอะไรก็ได้เลย
ครับ ครับ ครับ
นะครับหรือแม้เข้ามาเป็นฝ่ายบริหารแล้วเนี่ย ถ้าเจรจาพาทีอะไรก็แล้วแต่ก็อ้างว่าผมทำผิดกฎหมายข้อไหน
อืม
ซึ่งซึ่งอันนี้เป็นประเด็นที่เราเราไปทิ้งไปไม่ได้แน่นอนหลักการที่อาจารย์ว่าเป็นหลักการดีหมดนะครับแต่ว่าพอพูดถึงการปรองดองทางการเมืองในขณะนี้
ครับ อืม
เป็นเรื่องของการปรองดองทางการเมืองไม่ใช่เป็นการปรองดองทางสังคมไม่ใช่เป็นการปรองดองทางศาสนาไม่ใช่เป็นการปรองดองทางด้านธุรกิจนะเป็นการปรองดองทางการเมืองเพราะฉะนั้นเวทีนี้ไม่ควรจะเป็นเวทีจำกัดอยู่ในสภา
ครับ
เพราะมันต้องเป็นเวทีนอกสภา
อืม
เพราะต้องกลับไปเริ่มต้นกันใหม่นะครับเอาละเป็นเรื่องจุดไฟที่ดีใต้ในระหว่างน้ำก็ตาม
ครับ
แต่ว่าท้ายที่สุดในข้อเสนอทั้งการที่ไปหาความเป็นจริงอะไรต่างๆเนี่ยต้องโยนให้คนที่อยู่นอกสภาเข้ามามีส่วนเกี่ยวข้องด้วยเพราะในเวลานี้ผมมีความรู้สึกว่า
อืม
ในทางการเมืองเนี่ยมีบางคนอาจจะไม่ได้เลือกการที่ไปเล่นการเมืองในสภาเสมอไป นะครับสภาประชาชนสภาของคนที่เห็นว่าเขามีทางออกทางการเมืองที่ดีกว่าเนี่ยความสนใจในเรื่องทำนองนี้ก็น่าจะเป็นเรื่องที่จำเป็นนะครับต้องเข้ามาสู่การพิจารณา
อาจารย์ประกรณ์พูดแล้วมีประเด็นหลายๆประเด็นซึ่งเราจะต้องเอามานำมาสนทนากันมาขบคิดกันนะครับในรายการนะครับแต่ช่วงนี้นะครับพักกันสักครู่ก่อนครับเดี๋ยวช่วงหน้ายังมีหลายประเด็นครับในเรื่องของการที่ท่านพลเอกสนธิเสนอเอ่อแนวทางการปรองดองขึ้นมาในช่วงระยะเวลาแห่งนี้เนี่ยมันจะเข้าไปมันจะสอดคล้องกับ
ครับ
การเสนอร่างพระราชบัญญัตินิรโทษกรรมกันหรือไม่อย่างไรเดี๋ยวเรานำมาพูดคุยกันในช่วงที่สองครับช่วงนี้พักกันสักครู่ก่อนครับ
ขอมอบความรักของฉัน แด่ทุกสิ่งพลันในโลกนี้ พ่อแม่คุณครูเพื่อนมิตรไมตรี สรรพสัตว์ และเทพยดา ขอมอบความรักแด่แผ่นดิน ต้นน้ำลำธารท้องฟ้า ให้อยู่ร่วมกันเพื่อสุขพึ่งพา ขอแผ่เมตตา สิ้นทุกข์สุขเธอ
ครับกลับมาในช่วงที่สองของอาสาประชาชนนะครับในช่วง ที่แล้วนะครับท่านอาจารย์ประกรณ์ก็พูดถึงการที่จะการปรองดองเนี่ยมันไม่ใช่เฉพาะอยู่เฉพาะนักการเมืองที่อยู่ในแต่ละสภานะครับเพราะฉะนั้นการปรองดองเนี่ยควรจะมีหลายส่วนหลายภาคส่วนเข้ามาเกี่ยวข้องต้องเรียนถามอาจารย์สุพนัสสักนิดหนึ่งในฐานะที่เป็นผู้อำนวยการสำนักส่งเสริมการเมืองภาคพลเมืองอาจารย์มองไงครับ
คือเห็นด้วยเลยครับเวลาที่เราพูดถึงเรื่องปลองดองเนี่ยอย่างที่ผมได้กล่าวเรียนไว้ตั้งแต่ตอนแรกเนี่ย
ครับ
เราคงต้องมาช่วยกันคิดก่อนว่าใครบ้างล่ะที่มีส่วนเกี่ยวข้องบ้างเกี่ยวกับเรื่องนี้
อืม มันจะเป็นเรื่องใหญ่มากเลยนะอาจารย์
เรื่องใหญ่ฮะมันเป็นเรื่องใหญ่สมมุติว่าถ้าเราจะเน้นเฉพาะในเรื่องของการเมืองก่อนก็ได้อะเรื่องของการเมือง
ครับ
เราลองช่วยกันคิดกันได้ครับใครบ้างมีส่วนเกี่ยวข้องบ้างท่านก็มีส่วนเกี่ยวข้องไหมนะท่านครับท่านเป็นสสใช่ไหมฮะ
อืม ครับ
เริ่มตั้งแต่ตัวตัวรัฐบาลเองตัวฝ่ายค้านเองกรรมาธิการทั้งหมดนะครับแม้กระทั่งตัวประชาชนเองเนี่ยเขาก็ต้องมีส่วนเกี่ยวข้องกับการเมืองอยู่แล้ว
ครับ
สิ่งแรกเลยเนี่ยเราต้องมาช่วยกันคิดก่อนว่า เอาเอาตรงๆเลยแล้วกันฮะ
นะ
ใครกำลัง
มีมีปัญหากันอยู่
เอามีปัญหากันอยู่อะตรงๆเลยอะที่เป็นหลักๆอะเรียกว่าผู้มีส่วนได้ส่วนเสียโดยตรงอะมีใครครับ
ครับ อืม อืม
คงต้องช่วยกันคิดแหละครับ
ครับ
ตรงๆเนี่ยมาดูก่อนเสร็จแล้วอ้อมๆมามีไหม แล้วที่ขยายขยายออกไปมีไหมครับ
ครับ
หลักการก็คือว่าจะต้องให้ทุกภาคส่วนนี้ที่เขามีส่วนได้ส่วนเสียเนี่ยเข้ามามีส่วนร่วมครับ เวลาเราพูดถึงการมีส่วนร่วมมันใหญ่ แล้วเราก็พูดกันเยอะพูดเยอะมากแล้วตกลงมันคืออะไรมีส่วนร่วมแบบไหนล่ะครับ
อืม
นะฮะก็ผมผมจะเน้นอย่างนี้ครับว่าเวลาที่เราจะทำเนี่ย เราไปเน้น